ตอนนี้อยู่ท่าเรือบางขุนเทียนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปภารกิจปล่อยปูกัน เป็นไงบ้างคะพี่ รู้สึกไงบ้างมาวันนี้ สู้ๆค่ะ
แต่ว่ายังไม่ลงเรือค่ะยังไม่รู้
รอยังไม่รู้เดี๋ยวรอดูเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าปูกล้ามใหญ่มากมาย
ว้ายปู อันนี้เป็นปูไข่ครับ
สั่งให้อะไรอย่างเงี้ย เออว่ะ
กลุ่มนี้เป็นปูไข่ จ๋าเฮ้ย
วันหลัง วันหลังไปซื้อไอ้นี่มา
ครับ อ๋อหนีบเนาะอ๋อดีดีดีค่ะพี่
งั้นให้พี่การไป
อ่าฮะฮะฮะ
จะได้ไม่ต้องใกล้มือไง
อ๋อได้ได้ครับได้ได้
ไม่งั้นมันโดนเสี่ยงมือนะ
ครับ
อ๋อมีแค่สองอันใช่ไหม
น่ารักมากค่ะ ก็มีอุปกรณ์ในการคีบเขานะคะ เพราะว่าพี่การกลัวปู
ทันไหมคะ มีสองอันค่ะ
อ๋อดีงามค่ะ
ไม่เหลือก็ตายไม่เอาอยู่แล้ว
อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้เป็นปูเนื้อเนาะ
วันนี้ 409 ตัว
ปูเนื้อ 409 ตัว
ทั้งหมดปูเนื้อและปูไข่ 409 ตัว
อ๋อ 409 ตัวสาธุนะครับ
เลขสวยด้วยนะ
409 ตัวเนาะสาธุ
อ่า
มาแวว เดี๋ยวเราจะไปภารกิจพิชิตโลกกันนะคะ ในปูตัวนี้เนี่ยบางทีจะเป็นปูไข่
โอเคลุง พร้อมแล้วครับ
ซึ่งด้านในนะครับ มันจะเป็นไข่เยอะมาก
อ๋อ
อาทิตย์บอกว่าไม่แน่นะ 1 ตัวเราอาจจะปล่อยเป็นแสนแสนตัว เท่ากับว่าในวันนี้เราทั้งหมดจะปล่อยชีวิตมาก มากกว่าล้านนะคะ หลายๆล้านตัวเลยทีเดียว อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ แล้วไปเจอกันที่ ในคุ้งน้ำเลย บาย